เลือดไก่ที่ว่า ลาบไก่สูตรเหนือบอกว่าเลย ทำมือพร้อม ไก่แจ้ ฝีมือแล้วครับ ไม่หวงแก่ข้าวแก่ข้าว
เข้มอ่ะเขียวเข้มแล้วก็ส้มไงเหมือนสีเดิมอ่ะ สีเดิมเขียว
โอ้ปัดไปทางเมืองแค้นเนี่ยกะ เดี๋ยวไปใต้ก็หรอ
อันนี้ไม่ใช่เป็ดไก่แจ้ ลงไฟครับ ยังไงไม่มา โอ้เดือยโคนเงาเลยวะ เข้าไปแผงคอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ลงให้
<laughs> อาจารย์
เดี๋ยวอาจารย์ลงลงอักขระให้เรียบร้อยเลย
แกจะเอาคันเก่าที่เว้นไปให้อยู่คันสีฟ้าน่ะ
ขอนั่งอยู่ปะ
พี่ต้นบอกว่าวันจันทร์ให้ผมขับไป
ขอบคุณกันเลย
ลอกหนังลอกหนัง
คันสีฟ้า
กันกัน
เอาเมียไปไว้วันนั้นเอาเมียไปไว้ <laughs> กลับมา
กลับไปก็โดนเมียบ่นเหมือนเดิม
โอ้กินงอนเนาะ ก๋วยเตี๋ยวไก่เนี่ยที่ใส่งอนพระรามสามในหม้อนะครับ
ไปสามวันคุยด้วยสามวันคุยกูสัก เรียกว่าไอ้คนนี้มันเป็นอะไรเนาะวะมีคนบอกกูไม่รู้เรื่อง
ถอดเสียไก่ครับ
ขามันอ่ะไอ้
พี่มาดล้อเลยนะล้อหนังเอา
ตีน
พี่มาดล้อหนังล้อกระดูก
โอเค
ไม่ต้องเอาออกนะ
ไอ้จิ้มเลย
เดี๋ยวรอไปต้ม
เจ๊แบงหมดแล้ว
นี่แบง
ใช่ไหม
ไม่มีหรอกมันลงอ่ะ
โอ้พาพา
เต้รอบหมุนแต่เต้
บอกให้รอแป๊บขึ้นแล้ว
เฮ้ย
คนบักเดียว ไม่เบามือเลย
งาน โอ้เนื้อเยอะกว่าตัวนั้นอีกว่ะตัวสามร้อยอ่ะ
นี่เขาก็ไป
ปีเขาก็ใส่ต้มอยู่แล้วนี่
อืม
ปีกมันมันจะได้
ปีกใส่ต้มอยู่แล้วไง
เดี๋ยวเอาเชือกแขวนไว้เลย
คอแข็งเลย
นี่เลย
ม้วนคอแข็งเลยเออ
ม้วนนี้เลย นี่นี่บังนี่เลย บังเนี่ย
บ้านพี่เขาเรียกลาบอะไรลาบไก่ดิบเฉยๆนี่เหรอ
ลาบไก่เหนียว
ลาบไก่เหนียว
ลบไหม
ลาบไก่เหนียวแต่ดิบ โอ้ยมือสังหารมาแล้วตัดคอเลยวะ เคี่ยวออกพร้อม
ตัดเท้าออกเลยพี่
ตาแต่ผม
เออนั่นแหละ มันจะลอกง่ายแล้วตัดปีกออก
เฮ้ย
ตัดปีกออกเลย ทั้งดุนเลย จะลอกง่าย
ไอ้กะละมังไปไหนละ
กะละมังใครไม่ได้เอามาเลยเนี่ย
มันไปไหนล่ะ
เด็กนู่นพี่
ฮะ
เนี่ย
เออนั่นแหละช็อตเด็ดใหญ่
เนี่ยช็อตเด็ดมึงดูเลย
อันนี้
นะครับอันนี้หนึ่งตัว
เดี๋ยว เอาไปทิ้งเอานี่ไปเผาลอกหนังมาเลยเอา เพาะเอามามาเลย
นี่นะ
จับทัน
ความร้อนมันอยู่ข้างในเข้าไปเนาะ
เกิดไปเนี่ย
สนิมเลย
ไข่เจี๊ย
หม้อเนี่ย
ป้าถอดเสียใกล้วะเนี่ย
เดี๋ยวจะถอดให้คิงดูปีกอ่ะ
จ้าจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวคิงจะบอกว่าเอาเนื้อไว้ผมหน่อย
เอาแต่ตัวมาเลย
จ้าจ้าจ้า
เอาตัดเอาหนังยิ้ม
ระเบิดเลยพี่ระเบิดเนี่ย อือเหมาะ เขาว่ากินงอนนั่นตื่นเจ้าเนี่ยปอเอากางอนมาเฮ้อ
อืมมันขันเจ้าอะไรตีห้า
เรียบร้อย ใครเป็นคนสำเร็จ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อันนี้แรงไปหน่อย อันนี้ไม่พองวลิต
ฮะต้องก่อนลงไหม
ไม่ไม่พี่เอาแต่ตรงความมาเลย
พี่เขียวๆ
อันนี้พี่ก็ต้มมาเลย
ไป ไปไปตั้งคุณนั่นน่ะของนั่นน่ะ ลุงคุณลุงฮะที่รถรถบ้านนั่นน่ะ
ฮะ
เป็นคนแย่คน
อันถูกครับพี่
สามร้อย
เดี๋ยวแหมเดี๋ยวพี่รุ้
ถูกให้กี่บาทวะ
สองใบมันเออ
โอ้เสียทับนะ โชคดีโชคดี
หมันหมันหมัน
เอาอย่าไปแง่แม่หรอกลูก
เอาฟอหันแม่ลูกเอ้ยฟอหันแม่มาเนี่ย
มัน
จะเป็นการต่อกัน เนี่ยก็
เสือไม้
เสือไม้อยู่
ลาบนี่ไปเลยบอก
สับเลยสับเลยสับเลย
ลงไปเลย
เอาไปต้ม
บอย
น่ะ
บอยพี่ก่อไฟ ไปไปตั้งหม้อต้มเลยนั่นน่ะ
ต้มต้มครับเดี๋ยวนะ ฮะ
มันต้อง
เดี๋ยวหัวหน้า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 เดี๋ยวห้าใบนะ
ไม่ได้ดิโอ้ย
แผ่นดิน
อย่างละ
ไอ้โม่งคุณซื้อขายไหน
โอ้ย
เหมือน ก่อนต้นถึงนะพี่ แผ่นดินมันเลี้ยงข้างเลย
แยกหัวหมี
ใส่แม็ก
หน้าดำเนินอ่ะ
เถียงหน้าหน่อย โอ้เถียงหน้าหน่อย ทียิบครับทียิบ รถรถ
ไม่เมื่อเช้าแกถามผมว่าเอามีดไปไหน ผมขึ้นไปเอามีดแล้วนะ ผมว่าจะไปถางกิ่งไม้ว่าจะทำงานว่าจะทำอะไร
สามโมง ไม่สามโมงกว่าแกแซวแล้วอ่ะ ได้ยินข่าวว่าจะรับไก่กันใช่ไหมแกอยากอ่ะ
แกมาถามผมไงว่าเอามีดไปทำอะไรมาแสงบอกไปหามีดเลยเอามีดเล่มนี้แกก็ยืนอยู่ท้ายรถแหละบอกเดี๋ยวขึ้นไปเอามีดข้างบนดีกว่าถือมีดลงมา
พี่เอาไปสองร้อย
เอา เราขาวขวดน้อยมันก็เป็นสองขวด
มัดพี่มัดมัดยิบปะ
ในเท่
อันนี้อันนี้ต่างหากเราดิ
มึงถูกเลขเป็นสองสามพัน
จันมาจันมากันเขาแล้วพี่
จำไม่ได้พี่ยังไม่ได้กินเลย
เออเดี๋ยวเปิดไม่ถึงเลยอ่ะ
ลาบไก่ใส่ เปลือกลำไยต้นลำไยครับพี่น้อง
ไม่ต้องกลัวไอ้กับคนอื่นเราก็พามาหาแบบนี้แหละ
ต้นไม้กินได้
ลำไยอะไร
เราหัวกันพวกขึ้นเลย
ใส่ เด็ดครับ ใส่ยังกับเปลือกไม้บ่เปลือก เปลือกลำไยครับใส่เพื่อให้มันฟู
ห้องเดียวเหรอ
ในคนน้อยปีมากี่ขวดสองขวดครับสองขวดครับลงในขวด
ใส่เพื่อให้มันฟูครับพี่น้อง
แฮมขวดเลย
ต้นบัก ต้นลำไย
มาเข้ามา
ไก่นึกว่าซื้อเบียร์
สับให้ละเอียด ละเอียดเลยนะ เอาแบบ มันมันน้อยเนอะไม่มีมันเลยไก่
มันหน้าก็แล้วแต่กี้ เออ ไม่ แกจ่ายทีเดียวเลย
เฮ้ยเรียกทำแกนโต้งเนี่ย เป็นยังไงนะเนาะ
ไม่ไม่ ใส่เปลือกมัน
ดูดิไงดิม
ดู
ไงนะบักแกนโต้งเนี่ย
แล้วของเขาแล้ว
แล้วเนี่ยจะไป
ของเขาเนี่ย
ไม่เป็นไร เออมันจะมีสองอย่างนะ
แกใช้หินสองอย่าง
เออมันต้องใช้สองอย่าง
เม็ดกับหินไอ้หินโป่งอ่ะหินโป่งหินอ่อนอ่ะหินขาวๆอ่ะ
ต้องใจแบบเย็นๆมาก เออวันสองแก้วเนาะ
อยากอยากกู้แล้วได้ไปหาบ้านกังน่ะ นั่นน่ะเราแต่เราสนั่นเนียวน่ะไปกังอ่ะเราเราไปกินข้างนอกฝั่งเราแต่เลย
เอาล่อเฮ้อเอาเอาไป
ไปไปเลย
มาเห่าเนี่ย
ปั้นเพื่อ
เอาน้ำออก
น้ำขาวออกนะ ไก่สองตัวครับไก่แช่
หยิบเปลือกไม้ให้หน่อย
ไก่
อันอันนี้ยังไม่ได้ใส่นะ
เนื้อ ลาบไก่ดิบ
ปีไปบีบท่านแล้วมันก็จะไปดูกันท่านมัน
พี่น้องครับพี่น้องครับ วันนี้อาหารเหนือนะครับ
โอ้ย
เย็นแล้วเนาะ
แล้วก็มือตักลงมาสักบึ้ดนึงอ่ะแล้วมันก็แห้งเอง
นี่น้ำมันออกแล้วไงเริ่มออกแล้ว
เอาน้ำใส่ไว้ไว้แล้วก็มือ
ขอไปใส่ต้ม
เฮีย คิง เฮียเขาลงวัคซีนให้เราหมดเลยนะ
ทำไมนาฬิกาพี่สวยยังอ่ะ
ของเพื่อน
เอาเพื่อนแล้ว
ยืมเพื่อนมา
เงาว่าปั๊บเลย
กายออกให้มันโดนลมมัน
เรียงแสงอ่ะ
มีแหวนด้วยเปล่า
เพชรแท้เปล่าเนี่ย
แหวนก็ยืมเพื่อนมา
มาเซซิปินนะพี่น้อง
เพื่อนไปไหนเพื่อนตายแล้ว
เหมือนเนี้ย
มาทำไมลาบใส่ยังวะ
เหมือนปลาเนาะ
ก็มันนิดเดียวอ่ะ
โอ้
เป็นไงเป็นไง
อันนั้นไม่ได้ใส่เป็นไม้ไหน
ผมว่าดีนี่
ปันมาเซซิปินครับ ใส่ใส่
เนี่ยถ้าใส่เปียกไม้เขาจะบีบง่ายกว่าไง
คนเหนือเขาใส่เปลือกไม้นะครับพี่น้อง เปลือกไม้
ข่าวเดียวเบิร์ด
ต้นไหน
อีกแล้ว
ต้นลำไย
เนี่ยมันใส่เปียกไม้จนพอดูดไปหมดเลย
ผักดินฟ้า
เอาเอาเสียบ
เปลือกลำไย
เออข้างนอก ผักผมไหม โอ้ยนั่นกะเหลี่ยมตาใช่ไหมครับ
ใส่ให้หมดนะเปลือกไม้นะ
โอ้ของมันแพงกว่ามั้ง
ต้นเขาจะตายแล้วก็
ต้นเขามันจะตายไม่ใช่
เอาหน้าลงไปเลยบะฟันเข้าเลยบะ
ข้างเคียงพี่
ไอ้เอาใบนั่นมา
บอบอซอยซาไว้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ซอยซอย
ต้องมาตากลมก่อน
เบยเบยร่มนะครับ
ไปลงไปลง
ให้มันแห้ง
โอ้ยนี่ของเทียบ
พอๆกับจ่อนั่นเลยนี่ได้มาอีน่ะ
ๆโอ้ยวันนั้น
ไปลงให้มันให้
ไม่ลงมาก่อนเนี่ย
กไก่
บ่ฮู้ว่าบ่มา ไก่ที่พี่เอามาวันนั้น
เขาใส่ใบนี้ผมใบยังก่อน
แล้วผักไผ่ผักไผ่
ผักไผ่ครับ
ใส่ต้มไอ้เหี้ยไก่บ้าเลยนอนอยู่ข้างขาคน
หัน
อันนี้ไอ้ร้องเพลงอ่ะ
พอเพลงถูกใจมันร้อง กว่าจะมาเลยเนี่ย
ขั้นเพื่อยังครับเนี่ย
เอาของบางนะ
มีครับมี
มีป่ะ ลาบเนื้อครับวันนี้
อันสองมันก็หันอันเดียวเสียเวลา อันสองอันสามเลย
สวยจริงว่ะจัดเลย ลาบเลยเนี่ยคุณนั่งนั่งลาบแล้ว เออผักไฟอย่าลืมนะ รถรถ
ไม่เมื่อเช้าแกถามผมว่าเอามีดไปไหน ผมขึ้นไปเอามีดแล้วนะ ผมว่าจะไปถางปีกไม้ว่าจะแกทำถามว่าทำอะไร
สามโมง ไม่สามโมงกว่าแกแซวแล้วอ่ะ ได้ยินข่าวว่าจะลาบไก่กันใช่ไหม
แกอยากเลย แกมาถามผมไงว่าเอามีดไปทำอะไรวะแสงบอกไปหามีดเลยเอามีดเล่มนี้แกก็ยืนอยู่ท้ายรถแหละบอกเดี๋ยวขึ้นไปเอามีดข้างบนดีกว่าก็ถือมีดลงมา เออไม่เอาอ่ะ
ส่งปั้นกันยังวะ
หนัง หนังสับเครื่องในครับ หนังไก่สับแล้วก็เครื่องในเอ่อ กึ๋น
ก้อยกรอบอ่ะ
คั่วให้มันกรอบๆอะครับ ให้มันเป็นหมี่ เอ๊ะ
โอ้หอมอ่ะ นะครับ ใส่หอมหัวแดง ใส่หอมแดงครับ
หอมแดงสุดยากกว่าเพื่อน
ปัดปัดห้องมึงเซลล์ลูกเดียวอ่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไปโลกก็ได้ถึงเดี๋ยว
เดี๋ยวแล้วมันเดือดแล้ว
เอาตะไคร้ใส่ไปเบรกกันเนี่ย เดี๋ยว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  มันมะกรูดเอง อันนี้น้ำมันไหลหอมแดงทุกจ้า ใบมะกรูดกับกระเทียมใส่พร้อมกัน
หอมแล้ว
น้ำมันเราไปสู้พริกอะหอมเครื่อง
เอาไปมอนเลยนะโอ้มันเป็นคนยิ้ม
ขอบคุณครับพี่น้อง คั่วครับ ไม่แตกนะพี่น้องแต่ต้องเบาไฟครับ ต้องเบาไฟน้อย ขันเบาไฟมันสีใหม่ครับพี่น้องไฟแก๊สประมาณประมาณเท่านี้ครับ กันเป็นเตาถ่านไม่ต้องเบานะครับเพราะว่ามันเบาไปเลย <laughs> นี่ครับ ทอดให้แบบ เอ้ยจะหาที่ครับพี่น้องพี่ไปเชียงใหม่พี่กลับกลับเอาพอดีไม่ต้องเอาแบบว่าซุกเหลือง เอาเขียวๆสิครับ
นี่นี่มานี่ดีไหม
นี่ครับพี่น้อง คนอีกสามรอบพลิกรอบหนึ่งแล้วก็คนอีกสามรอบขึ้นได้เลยครับ ใช่ไหม โอเคกิน ครับนี่ครับคนคน นี่ครับโอเคครับพี่น้อง สามนาทีครึ่ง ได้ผล ครับตักใส่จานรสห้อยรสดีเลยครับพี่น้อง เชฟท็อปสุดหล่อครับวันนี้ บาวเหนือครับบาวเหนือ
ได้ได้ได้กันกันทุกคนยัง
อืม
เออเนี่ย
ไป
ยังบอลบอลเลีย
พี่ครับพี่ข้อพี่ข้อ
เทลาเลยป่ะครับ
นี่นี่ทีเด็ดเลยครับเนี่ย
มันต้องใส่เกลือยังครับ เอาใส่หมดเลย
เทลาเลย
เรามือใส่ถุง
นี่ทีเด็ดทีเด็ด
พริกเผาอ่ะ
บอกบอกนี่เนี่ยมันต้องมีวะเนี่ย
อะไรอย่างพริกเผาสุดนะครับพี่น้อง อ่ะ ขั้นในของกันครับพี่น้อง สูตรเนื้อครับสูตรเนื้อต่อไปเป็นหนังครับหนังไก่
อ่าครับ เนื้อหนังครับ
เพื่อความกรอบครับพี่น้อง
ไม่ไม่ไม่
ความกรอบความหอม
โอ้ขอไป
โอ้โห
เอาคือรถเอาแก่มาเด็กเอา ยังแน่เนาะก็ไปซื้อ
ความกรอบความหอมครับพี่น้อง
เผ็ดหน่อย
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
อันนี้อันนี้ทุบกระดูกกันนี่
เฮ็ดมันต้องเฮ็ดไปลิ้นแบบเฮ็ดลำคอนะมันแสบแล้ว
อันนี้อันนี้แต่กุละ
เชฟจิมป่าแดงหูจักออปเอ็ม
เอาเอาเอาแก
เอาไปดิ
มดขอเกลือเกลือกันหน่อย เอาแก่นะครับเอาน้ำปลานะครับ ยิ้มจะได้กระจางเหรอ
น้ำป่าขาว
เดี๋ยวไปโลดอ๋อ
โอ้ แซ่บ <laughs> คนให้เข้ากันนะพี่น้อง
อะไร
ให้มันทั่วถึงครับ ยอดยอดอย่างหอมเลยครับพี่น้อง ลาบไก่สูตรเหนือ
จิ้มเอาพริกนี่ใส่ไปใส่เลย
เดี๋ยวมันไม่ได้จิ้มเนี่ย
เดี๋ยวเถอะ
ขอจิ้มจิ้มได้ก่อน
ได้ ไปไปเลย
สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องที่ดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ช่อง วาย ไอ ใหญ่ Channel ด้วยนะครับผม